บ้านชายโสดลูกติดผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เตรียมสร้างคฤหาสน์ใหม่หลังเลิกเมีย ยืนยันจากปากบิ๊กธิติวุฒิยูทูบเบอร์ช่องผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ชัดเจนแล้วว่าตอนนี้ยังอยู่บ้านหลังเดียวกันกับอดีตภรรยาแพรวพราวแสงทองโดยจากนี้จะกลับมาทำหน้าที่พ่อแม่ที่ดีให้กับลูกๆทั้งสองคนสถานะตอนนี้เป็นเพื่อนที่ดีต่อกันคุยกันแล้วและยังคงเป็นพ่อแม่ให้ลูกและแบ่งเวลาดูแลลูกทั้งสองคนให้ดีที่สุดตัวผมจะอยู่ทั้งอุดรธานีและเที่ยวไปมาระหว่างอุดรยโสธรนะครับเดินหน้าต่อไปครับ move on ขณะที่ล่าสุดบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ได้อัปเดตเพิ่มเติมเป็นภาพบ้านหรูหลังใหม่ที่เจ้าตัวเตรียมจะสร้างพร้อมกับระบุว่าเริ่มต้นใหม่ยังไม่สายที่อุดรธานีก่อนที่ผมจะไปเซ็นสัญญาก่อสร้าง FC แฟนคลับช่วยเลือกแน่แบบไหนเหมาะกับบ้านของหนุ่มโสดและบ้านชายโสดลูกติด2ณอุดรธานีช่วยเลือกหน่อยครับ